เด็กชายค้นพบเครื่องขอพรแปลกๆในสวนสนุกเครื่องนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กแต่ยังทำงานได้ตามปกติ เด็กชายที่อยากรู้อยากเห็นได้หย่อนเหรียญลงไป จากนั้นเขาก็พูดออกมาเกี่ยวกับความปรารถนาของเขา ฉันอยากเป็นผู้ใหญ่ ในวินาทีถัดไป เครื่องขอพรปล่อยการ์ดออกมา บนการ์ดเขียนว่าความปรารถนาของคุณได้รับการอนุมัติ ตอนแรกจอร์จไม่เชื่อ แต่ในวันถัดมา เขาค้นพบว่าเขาได้กลายเป็นผู้ใหญ่จริงๆ กางเกงของเขาเล็กเกินไปจนไม่สามารถใส่ได้อีก จอร์จจึงต้องแอบใส่เสื้อผ้าของพ่อ เขาแอบออกไปตอนที่แม่ไม่ทันสังเกต เขาต้องการหากลับไปที่เครื่องขอพรเพื่อกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เมื่อเขามาถึงสวนสนุกเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาพบว่าทุกอย่างหายไปโดยไม่มีร่องรอย เขารู้สึกเหมือนถูกคำสาป จอร์จไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับบ้าน เขาต้องการอธิบายทุกอย่างให้แม่ฟัง แต่เมื่อเห็นชายแปลกหน้าตรงหน้า แม่ของเขาตกใจกลัวจนไม่เชื่อคำพูดของจอร์จ จอร์จรีบถอดกางเกง เขาต้องการให้แม่ดูรอยจุดที่ก้นของเขา ผลก็คือแม่ของเขาถือมีดไล่ตามเขา จอร์จไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปหาบิลลี่เพื่อนสนิทของเขา ตอนแรกบิลลี่กลัวคนบ้าแบบนี้ เขาตกใจจนอยากจะหนี โชคดีที่จอดทันเวลาได้ร้องสัญญาณลับของพวกเขา เธอบอกว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป